มามาเก็บเก็บพวกเศษปลาพวกขี้ปลานะคะ บางทีก็มีเปลือกกุ้ง เราถังของเรามาวาง วันนี้วางสองถังค่ะ คือจุดประสงค์นะคะ ไม่อยากจะให้ไปหมิ่นอยู่ที่หลุมขยะ นะคะ จุดประสงค์ จุดประสงค์หลักเลย และพวกนี้มันมีประโยชน์มาก มันมีประโยชน์บางทีที่เราชาวบ้านคาดไม่ถึงนะคะ คือป้าทำกับตัวเองป้ารู้เลยว่าขี้ปลานี่มันมีประโยชน์มาก
มีอะมึงใส่ดงใส่ดง
คือนั่นเลยค่ะเศษอาหารที่เราเก็บ ทุเรียนต้นนี้ไม่เคยใส่ปุ๋ยอื่นเลยค่ะ ใส่แต่พวกนี้อย่างเดียว อันนี้ดูลักษณะแล้วเหมือนกับไม่ใช่ขยะเปียกเลยนะคะ เพราะมันเป็นปุ๋ยมันเป็นสิ่งมีค่ามากสำหรับครอบครัวของป้านะคะ